พี่วาวคิดเหมือนเขาป่ะ แม่มาพี่ว่าแม่มาแม่มา อุ้ยเชื่อเราสนิทใจเลยดิรีบวิ่งไปเลยอ่ะ
กลับมานี่ก่อน ไม่นะ เฮ้ยได้เลเวลใหม่อีกแล้วอ่ะ อีกไม่กี่ด่านก็จะถึงด่านโบนัสแล้วสินะนี่แหละนี่แหละ
วีว่าทำอะไรเนี่ย
เออนั่นดิ
โอ้โห เล่นเกมอีกแล้วเหรอยังไม่หยุดอีกตั้งแต่เช้าแล้วนะนี่เย็นแล้วนะวีว่า
พี่จะหยุดได้ไงล่ะคะเนี่ยอีกไม่กี่ด่านหนูก็จะถึงด่านโบนัสแล้วนะแถมอีกหนูว่าจะได้ตัวละครใหม่ด้วยสวยมาก
โอ้ยจริงๆเลยไหนดูสิอุ้ย วีว่าโทรศัพท์ร้อนจี๋เลยอะดิ
โห
เดี๋ยวก็ระเบิดใส่หน้าหรอก
จริงถ้าเกิดโทรศัพท์พังนะพวกพี่ส่งหน้าให้
พังเพิงกันเลยของพี่ไม่พังหรอกพี่อย่าพูดมั่ว
โอ้จ้า
บอกไม่เชื่อ
หากินเถอะ
ไป
อะไรก็ไม่รู้
เอ้าโทรศัพท์เป็นอะไรอ่ะเอ้าเปิดสิโทรศัพท์เอาเป็นอะไรเนี่ยโอ๊ยจะถึงด่านโบนัสอยู่แล้วจะมาปรับตอนนี้ไม่ได้นะโทรศัพท์เป็นอะไรเนี่ย
เถอะ
พี่ โทรศัพท์หนูมันดับมาเปิดไม่ติดเลย
ไหนว่าไหน
ไหน
แบตหมดเปล่า
เออ
แบตหนูเหลือ 50% อยู่เลย
เปิดเครื่องไหมเนี่ย เปิดไม่ติดจริงด้วยอ่ะสงสัยโทรศัพท์พังแล้วมั้ง
เป็นได้ไงอ่ะมันไม่พังแน่นอน
โอ้โห
ยังจะมีหน้ามาถามอีกจะไม่พังได้ไงอะฮะก็เธอเล่นเกมเช้าเย็นอย่างเงี้ยมาตั้งกี่วันแล้วไม่พังสิแปลก
จริงเป็นไงล่ะบอกไปเชื่อเพิ่งพูดไปเมื่อกี้เองโทรศัพท์พังแล้วสมน้ำหน้า
เราจะมาพังตอนนี้ได้ยังไงอ่ะจะถึงด่านโบนัสอยู่แล้ว
จะห่วงเกมอีก
ไม่ได้หนูจะไปบอกแม่ให้ซื้อโทรศัพท์ให้หนูใหม่
คิดว่าแม่เขาจะซื้อให้ได้ไงฮะติดโทรศัพท์ขนาดเนี้ย
จริง
ไปขอแม่มีสิทธิ์โดนแม่ตีด้วย
ไม่หรอกพี่อย่าพูดมั่วแม่ใจดีแล้วก็รักหนูจะตายจะต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูแน่นอนไปละ
จ้า ขอให้ได้นะ
พี่วาวคิดว่าไงคิดว่าแม่ยอมซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้พี่วาวปะ
ไม่หรอก
เอ้าทำไมอ่ะ
แหมนอกจากจะไม่ซื้อให้แล้วนะยังโดนตีด้วยอีกเดี๋ยวสิ
โอ้ยจริง แบบนี้แสดงว่า นะเป็นไงวีว่าสรุปแม่ยอมซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้ปะ
แม่ไม่ซื้อให้ ทำไงดี
เป็นไงว่าแล้วเชียว เฮ้ยพวกพี่สองคนก็บอกแล้วเล่นโทรศัพท์เช้าเย็นขนาดนั้นมันจะไม่พังได้ยังไง
นั่นดิ
พี่จับตาดูไว้เถอะหนูอะไม่ว่าจะยังไงก็ตามหนูจะให้แม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้หนูให้ได้
โอ้ยมั่นใจซะด้วยเดี๋ยวพี่สองคนน่ะจะคอยจับตาดูเลย
พี่ว่าสู้ๆนะ
สู้ สู้ เดินสะบัดตูดหนีไปแล้วล่ะ
นั่นดิสงสัยจะงอนเราแล้วมั้ง ทำไมแม่ต้องใช้ทำความสะอาดบ้านด้วยเนี่ย
ทุกวันเลย
โอ้โหพี่ขยันกันจังเลยนะคะ
จ้า
อุ๊ยพี่วาตรงนั้นยังมีขนหมาเลยนะคะดูดไม่สะอาดเลย
ค่ะค่ะรู้แล้วค่ะ
อุ๊ยพี่วาวตรงนั้นยังมีคราบรอยพวกโคลอยู่เลยอ่ะเนี่ยถูไม่สะอาดเลยนะเนี่ยใช้ไม่ได้
แหมวีว่ามัวแต่ยืนสั่งตรงนั้นอยู่นั่นแหละมาช่วยกันถูเลยเดี๋ยวนี้เร็วๆมาช่วยพี่เลยเนี่ย
อุ๊ยหนูยังเป็นเด็กอยู่เลยนะคะ พี่ๆก็ทำกันไปเถอะค่ะรอให้หนูโตเหมือนพี่ๆเดี๋ยวแม่ก็สั่งหนูเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวหนูเป็นกำลังใจให้พี่ๆนะคะ
กำลังใจ
ไม่ต้องการอ่ะ
ไปเป็นกำลังใจตรงนู้นเลยไป
จริง
ช่วยไม่ช่วย
ข้าวแล้วใช่ไหม เดี๋ยวไปทำข้าวกินกันเนาะ
โอ้โห ฝีมือเรานี่มันดีจริงๆเลยอะเรานี่ถูสะอาดสะอาดโอ้เรานี่มันขยันได้ใจจริงๆแล้วดูพี่สิขยันไหมเนี่ยฮะไม่ยืนมองเราอยู่นั่นแหละช่วยก็ไม่ช่วย พี่ขยันตรงไหนอะยืนมองอยู่นั่นแหละโอ้ฝีมือเราดีดีเนาะ สะอาดสะอาดมาก
เมื่อกี้ไม่ทำอะไรยืนนิ้วชี้นี่สั่งพี่เลยของแม่มานี่รีบเลยนะ
จริง
ไปเลยนะคะพี่
อะไรอ่ะพ่อแม่ไปก็ทิ้งไว้อย่างนี้เลย อะไรของวีว่าเนี่ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ
โอ้โห
วีว่า
ใส่ปีกเลย
เอ้าอ๋อวีว่านี่ออกมาเล่นตุ๊กตาข้างนอกไม่ไปมัวอ้อนแม่ให้แม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่ให้แล้วไง
พี่ไม่ต้องแล้วค่ะหนูทำคะแนนไว้เยอะแล้วพักบ้างก็ได้แค่นี้นะแม่ก็คงจะใจอ่อนซื้อโทรศัพท์ให้หนูแล้วแหละ
จ้า อุ้ยหมันไส้
ถ่ายรูปกระเป๋าว่ะถ่ายรูป
ดีกว่า
อะไรวะก็ไปดิกูอยากไปอ่ะ
พี่วาวเป็นคนทำมันหลุดไหมเล่า
วาก็เหมือนกันเกี่ยงกันทำไมอะคะก็ไปด้วยกันทั้งสามคนสิเนี่ยเดี๋ยวคนเราก็ไปไกลกว่า
โอ๊ยตัวเองไม่ได้ช่วยไม่ต้องพูดเลย
ใช่ไปวาเดินไปเลย
ไม่นี่พี่วาวไม่ไป
พี่วาวคิดเหมือนเขาป่ะ
แม่มาพี่ว่าแม่มาแม่มา อุ้ยเชื่อเราสนิทใจเลยดิรีบวิ่งไปเลยอ่ะ
กลับมานี่ก่อน ไม่นะ พี่ไม่ไหวแล้วเหนื่อยจะตายอยู่แล้วเนี่ย ไม่ได้เพื่อโทรศัพท์ใหม่ กว่าจะจับได้เหนื่อยแทบตาย
พี่ว่า จับคอเราได้แล้วเหรอ
จริงพี่ว่าเก่งมาก
เลยน้องวีเก่งมากเลย
พี่แล้วไหนแม่ล่ะคะ
อ๋อ แม่เหรอ
นั่นดิพี่พวกพี่สงสัยคงจะตาฝาดไป
ก็เลยแม่มาพี่อาจจะผิดไป
ฮะดูผิด เหนื่อยฟรีเลย
โอ้ไปไม่ต้องหมดกลับบ้านกันดีกว่าเนาะ
โอ๊ยมาวาวทำไมไม่ดูน้องหมาเลยลูกหมากัดกันแล้วเนี่ย
ดูอยู่แม่ดูอยู่
พี่ไม่ได้เรื่องกันจริงๆเลย ต้องให้ถึงมือหนูนะไหนมานี่เลยมัวแต่ดูหนังดูมือถือกันอยู่นั่นแหละไม่ดูหมาตั้งใจกันเลยจริงๆนะต้องถึงมือหนูจริงๆเลยงานเนี้ยโอ๊ยแต่ดูกันอยู่นั่นแหละ
เก่งงั้นก็ดูไปเลยแต่ถ้าแม่มารับผิดชอบด้วยผีเป็นยังดูซีรีส์ใน iPad ต่อว่าได้แปะ ไปแล้ว
ไม่ หยุดหยุด หยุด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 สิคะสิ ไม่หยุด โอ๊ยจะกัดกันทำไมเนี่ยต้องรักกันสิอยู่บ้านเดียวกันกินข้าวหม้อเดียวกัน พี่
มาไงคะ
ช่วงนี้คอชิหล่อเป็นพิเศษนะคะเนี่ย
เพิ่งอาบน้ำใหม่นี่หอมเนอะ
<laughs> แม่ว่าช่วงเนี้ยหนูขยันไหมคะ แบบหนูทั้งช่วยพี่ทำงานบ้านแล้วก็ช่วยดูแลน้องคอชิกับน้องยูมิเนี่ยเมื่อกี้หนูเพิ่งเก็บขี้ให้น้องเอง
จริงนะแม่ก็รู้สึกว่าลูกขยันขึ้นนะเราเนี่ย
ใช่แม่ไม่ว่าหนูเป็นเด็กดีไหมคะถ้าเป็นเด็กดีก็น่าจะต้องได้รางวัลอย่างเช่นโทรศัพท์ใหม่ค่ะ
ทำดีหวังผล โทรศัพท์ใช่ไหมนี่แม่เตรียมไว้ให้แล้ว นี่ ดีใจ นะ พี่ก็ดีใจ
เรานี่มันเก่งจริงๆเลย อ้าวแม่ นี่มันโทรศัพท์เครื่องเก่าของหนูนี่คะไหนแม่บอกจะซื้อโทรศัพท์เครื่องใหม่ให้หนูไงอะแล้วนี่คืออะไรอะ
ก็นี่แหละใหม่กิ๊กเลย
แม่
อดได้โทรศัพท์ใหม่แล้ว ก็โทรศัพท์ใหม่เนาะ
ก็เนี่ยไปเข้าสูตรมาใหม่กริ๊ง
อยากได้โทรศัพท์ใหม่อะแม่
อะไรโอ้ย
ฉันมีเพียงอมยิ้ม มอบให้เธอ เป็นสัญญาแทนใจ อยากให้เรา ลองมาคบกัน เพียงแค่เธอเปิดใจ